สวัสดีครับกับผมต้องกาวคริปโตนะครับผมในวันนี้เรามาอัปเดตสถานการณ์ Bitcoin แล้วก็คริปโตเคอเรนซีกันในประจำวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองนะครับผมก่อนอื่นเลยเนี่ยฝากกดไลค์กันก่อนให้กับคลิปนี้นะครับผมแล้วก็คอมเมนต์มานะครับผมว่าจะเอาตัวไหนกันบ้างนะครับผมช่วงนี้คือผมจะโฟกัสไปที่ Bitcoin เป็นพิเศษนะครับผมเพราะว่า Bitcoin เองเนี่ยเป็นตัวหลักนั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราอ่าคืองี้คลิปที่แล้วนะครับผมเราก็ได้ทำเจ้าตัวบอทนะครับผมของ Pionex นั่นเองนะครับผมซึ่งเดี๋ยวเราจะเนี่ยโชว์กำไรกันนะครับผมแต่ว่าโชว์ผลประกอบการกันดีกว่านะครับผมเพราะว่ามันเป็นเขาเรียกว่าไงเปิดบอทในช่วงนี้นะครับผมผมมองว่าเนี่ยช่วงเนี้ยถ้าเกิดว่าเราเทรดเองเนี่ยเราจะรู้สึกแย่ใช่ป่ะเราก็เปิดบอทดีกว่านะแต่ว่าบอทเนี่ยเราจะต้องดูสถานการณ์ของตลาดด้วยนะผมว่ามันเป็นยังไงอะไรยังไงซึ่งช่วงนี้เนี่ยตลาดมันเป็นช่วงขาลงนะครับผมก็หลังๆเนี่ยเป็นขาลงเลยนะครับผมเดี๋ยวเอาให้ดูนะครับผมว่าผลประกอบการของผมเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับผมอ่ะโอเคอันนี้นะครับผมคือผม เริ่มเปิดบอทนะครับผมเมื่อเมื่อวันซืนนะซึ่งมันจะมีการดอดาวอยู่เล็กน้อยนะครับผมก็คือวันหนึ่งประมาณวันหนึ่งเนี่ยอันนี้คือวันที่สองใช่ไหมเฮ้ยวันที่สามสิอันนี้คือวันที่สามละเออก็ปรากฏว่า profit ของผมเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผมเปิดคู่ทรอนกับ ยู เอส ดี ที ซึ่ง เป็น grid bot ถามว่ามันโอเคไหมผมว่าโอเคนะเพราะว่าดอดาวตอนนั้นมันประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เองอันนี้คือขึ้นมาประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ละเวลามันเทรดใช่ป่ะมันจะแบ่งออกไปเป็นหกสิบสี่ไม้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือตั้งเองได้แต่ว่าผมให้ เอ ไอ ตั้งก็คือกดไปปุ๊บจะเทรดกี่วันก็ปุ๊บสามสิบวันเลยนะครับผมก็ลิงก์อยู่ ขวาบนเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้แล้วกันนะเปิดทิ้งไว้เลยนะครับผมมันจะเทรดตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงกันเลยงั้นเนี่ยก็สามารถคลิกลิงก์ได้นะครับผมแล้วถามว่ามันถอนได้ไหมมันถอนได้นะครับผมเพราะว่าเป็น exchange ที่โอเคอะเนาะอืมเนี่ยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์ Bitcoin กันกันบ้างนะครับผมโอเคสถานการณ์ Bitcoin ตอนนี้เนี่ยผมมันก็ค่อนข้างที่จะทรุดหนักพอสมควรนะครับผมเพราะว่าอ่ะตอนแรกเนี่ยเฟดเนี่ยเขาประกาศบอกว่าเขาจะไม่ขึ้นนะครับผมไม่ขึ้นเลยแต่ทีเนี้ยเขาก็นั่งเอะใจเอ๊ะอัตราเงินเฟ้อของ ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยมันขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมจนทำให้แบบอ่านักลงทุนรายใหญ่อะไรพวกนี้ก็เริ่มแบบคิดว่าเฮ้ยมันก็ต้องขึ้นเปล่าวะอ่ะโอเคปรับพอร์ตก็ได้เทลงมาน่าเกลียดมากเลยนะครับผมอันนี้คือสถานการณ์ที่นักลงทุนรายใหญ่เนี่ย ต่างคิดว่าคิดว่าเออ มันน่าจะขึ้นนะเออก็เลยเทสร้างสถานการณ์กันไปนะครับผมเนี่ยก็ตอนนี้ก็คือล่วงลงมาจนถึงเส้นสีเขียวนะครับผมสีเขียวนี่คืออะไรคือเส้น trend line ที่เป็นอ่า trend line ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้เลยนะครับผม trend line ศักดิ์สิทธิ์อ่ะโอเค trend line ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้นะผมมันขึ้นไปเสร็จปุ๊บแล้วทีนี้ อ้าว หลุดมานะผมหลุดเส้นมาก็เลยแบบ อันนี้ผมมองว่ามันเริ่มที่จะเป็นหมีหรือยังไงก็ไม่รู้นะครับผมเนี่ยอาจจะเป็นหมีก็ได้นะครับผม แต่ทีเนี้ยนะครับผมเส้นหลักของเรานะผมมันคือเส้นแนวรับสำคัญก็คือ สามสี่สาม นั่นเองครับผม สามสี่สามร้อย อ่ะตรงนี้คือเป็นแนวรับแนวสุดท้ายนะครับผมที่มันจะกลับมาแล้ว test ดูว่าเฮ้ยเราจะเป็นหมีจริงหรือเปล่าวะเออคือเส้น confirm เนี่ยมันจะต้องมาอยู่ตรงนี้นะผมทั้ง time frame week และ time frame day นะโอเค time frame สี่ชั่วโมงเนี่ยมันก็จะมีการฟื้นๆตัวบ้างนะครับผมเล็กน้อย แล้วก็ทีเนี้ยสถานการณ์ไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นะครับผมก็คือมันเป็นอยู่ในการที่ว่าคลานอยู่เส้นล่าง แต่แนวโน้มของมันนะครับผมก็ยังมี volume อยู่บ้างพอสมควรนะครับผมก็เลยแบบตอนเนี้ยมันจะเป็นการเลือกทางนั่นเองนะเลือกทางแบบเฮ้ยกูจะไปทางไหนดีวะอะไรอย่างเงี้ยนะเออส่วนตอนนี้นะผม ยู เอส ดี ที ดอท ดี นะครับผมก็ตัวแทนของ stablecoin ของเราเนี่ยมันก็เริ่มทำการที่จะมันพุ่งสูงขึ้นไปทะยานฟ้าอยู่พอสมควรนะผมคนเนี่ยไม่ค่อยเริ่มมั่นใจเท่าไหร่เลยนะครับผมก็เลยแบบมันพุ่งขึ้นไปมันใกล้จะแตะสีเขียวแล้วนะครับผมมีการลงเล็กน้อยนะครับผมคือตัวเนี้ยถ้าเกิดว่ามันชนเส้นสีเขียวแล้วมันต้องร่วงนะถ้ามันไม่ร่วงนี่คือแบบทุกทุกอย่างต้องหยุดมือเลยนะครับผมนะอ่ะอ่ะผมก็เลยหันไปใช้บอทแทนเลยแล้วกันนะส่วน future อะไรพวกนี้ก็ปล่อยมันไปก่อนแต่สิ่งที่มันยับจริงๆเลยเนี่ยดู dominance นะครับผม dominance เนี่ยมันมีการขึ้นมาเล็กน้อยนะครับผมเนี่ยแสดงว่าเงินเนี่ยมันออกจากตลาดด้วยนะครับผมก็คือ dominance ของ ยู เอส ดี ที เนี่ยมันขึ้นใช่ป่ะแล้วก็ Bitcoin Dominance ก็ขึ้นด้วยแสดงว่าเงินออกจากตลาดชัวร์ๆนั่นเองเนี่ยผมอ่าแล้วมาดู Total สามนะผม Total สามนี่ก็คือสถานการณ์ก็ไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นะครับผมอ่าเอาเป็นว่าตรงเนี้ยมันยังไงอ่ะมันมันยังอยู่ในแนวรับนะครับผมซึ่งถ้าแนวรับตรงเนี้ยหลุดออกไปนะครับผมก็สัญสัญญาณก็แบบมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมก็อาจจะเป็นหมีในระยะภาพกลางแล้วก็ได้นะครับผมโอเคก็ดูตัวที่น่าเก็บก่อนนะครับผมก็คือ Solana นะครับผม Solana นี่ตอนนี้คือเอาเป็นว่าตอนเนี้ยเราต้องมองถึงประมาณเจ็ดสิบห้าดอลนะครับผมประมาณเจ็ดสิบห้าดอลตรงนี้นะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าเจ็ดสิบห้าดอลหลุดไปเมื่อไหร่เนี่ยก็ต้องยังยังยังไม่ต้องไอ้นี่นะผมยังไม่ต้องช้อนนะ Luna ก็เช่นกันนะครับผม Luna เนี่ยก็ถ้าที่ผมมองไว้เนี่ยคือหกสิบห้าดอลเนี่ยน่าจะลงมาถึงก่อนนะครับผมถ้าเกิดถึงหกสิบห้าดอลเนี่ยเราค่อยมาดูต่อกันว่าเออเนี่ยมันน่าช้อนหรือยังอะไรยังไงนะครับผม AVAX ก็เช่นกันนะครับผม AVAX ตอนนี้ก็คือตกลงมาถึงห้าสิบห้าดอลห้าสิบหกดอลตรงนี้นะครับผมก็รอดูกันต่อไปว่าถ้าเกิดว่ามันไม่เด้งเส้นตรงนี้น่ะ ผมคิดว่ามันน่าจะร่วงลงต่อนะผม ถ้าเกิดว่าร่วงลงต่อเนี่ย มันจะอยู่ช่วงประมาณ สามสิบหก ดอลนะครับผมสำหรับ AVAX Rose เองเนี่ยก็ใช่ย่อยเหมือนกันนะครับผมก็ร่วงลงมาถึงช่วงประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ นะครับผม ศูนย์จุดหนึ่งสี่ ถ้าเอาไม่อยู่เนี่ยก็ตัวใครตัวมันแล้วนะครับผมตอนนี้ก็คือรอให้มันหยุดลงก่อนนะครับผมส่วน SAND นะครับผม SAND นี่ก็เออลูกผีลูกคนเหมือนกันนะครับผม แต่ตอนนี้ผมไม่มองตรงตรงช่วง สอง ดอลแล้วนะครับผม เพราะว่ามันทำทำ pattern เป็น continue ขาลงเลยนะครับผมก็เดี๋ยวมันจะมีลงมาแบบอ่าเนี่ย หนึ่งจุดหนึ่งแปด เลยเนี่ยอาจเป็นไปได้นะครับผม ส่วนกาล่าเนี่ยอ่าถ้ามองมองกันไปแล้วนะครับผมกาล่าตอนนี้เนี่ยมันเริ่มทำตัวแข็งถูกป่ะแต่ว่าทีเนี้ยเราประมาทไม่ได้นะผม ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง ถึง ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ เนี่ยอาจจะมีแลบๆมาบ้างนะผมถ้าเกิดว่ามัน C มันจบตรงนี้นะ C จบตรงนี้นะแต่ว่าทีเนี้ย C ตรงนี้มันลงมาใช่ป่ะแล้วมันพยายามที่จะขึ้นอยู่นะเนี่ยเออดู time frame week เองเนี่ยมันก็เริ่มที่จะ อ่าแถวๆอยู่บริเวณสี่สิบกว่าๆนะครับผมก็ สัญญาณดีอะแหละ แต่ว่ามันมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมในสถานการณ์ของตลาดโดยรวมนะครับผมก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ โอเค เราดู MATIC แล้วกันนะครับผม MATIC นี่เข้ามาในช่วงที่ว่า คือตอนนี้มัน list ใน Bitkub แล้วผม แล้วก็ทีเนี้ยมันอยู่ในช่วงขาลงพอดี อันนี้คือต้องปล่อยเลยนะ เออ ปล่อยปล่อย โอเค ถามว่ามันหลุดเส้นมายังนะผมอ่าเสียวเสียวมากเลยนะผม ก็คืออาจจะมีการแบบร่วงลงมานะผม ก็ตอนเนี้ยอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหกเก้า ถึง ศูนย์จุดหก อ่า ศูนย์จุดเจ็ด นะครับผม ประมาณนี้ก่อนนะครับผม ก็รอดูเป้าตรงนี้ก่อนว่ามันจะเอายังไงกันแน่นะครับผม โอเค NEAR นะครับผม NEAR นี่ไม่ได้เป็นอย่างที่ผมคาดไว้นะครับผม ก็ลงมาใช่ไหม แล้วทีเนี้ยขึ้นไปเพียงแค่ สิบสอง ดอลถูกป่ะ พอ สิบสอง ดอลเสร็จแล้วทีเนี้ยมันมีการปัดตกลงมาเพราะว่าบิตคอยน์มันถล่มถูกไหม แล้วทีนี้นะครับผมไอ้ เจ้าตัวนี้เนี่ยอาจจะลงไปถึง หก ดอลเลยก็ได้นะผมสำหรับ NEAR อันนี้ต้องระวังระวังเผื่อๆไว้บ้างนะครับผม โอเค เรามาดู ZIL กันบ้างนะครับผม ZIL นี่ก็อ่าลงมาน่าจะจบครบขาเรียบร้อยนะครับผม แต่อาจจะมีการแบบเด้งใช่ไหม ถ้าเกิดว่า อ่ามันเด้งตรงตรงนี้นะครับผมเขาเรียกว่า อ่าเด้งใช่ป่ะ เด้งตรงนี้ปุ๊บใช่ป่ะ แล้วทีเนี้ย ตอนลงเนี่ย B เนี่ยมันอาจจะลงมา ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดศูนย์ห้า เลยก็ได้นะผม แล้ว C เนี่ยถ้าเกิดว่า C มันไม่ไหวตรงนี้นะผมอาจจะจบตรงแค่นี้ก็ได้นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวก็ลงต่อ ดังนั้นแล้วเนี่ยไอ้ตรง ศูนย์จุดศูนย์เก้า เนี่ยอาจจะแบบ สุดท้ายนะครับผม แล้วก็ลงไป โอเค ต่อไปเป็น ADA นะครับผม ADA นี่คือมันทำ pattern ที่เป็น continue ลงไปนั่นเองนะครับผม continue down เลยนะ คือมันเป็นการขึ้นมาตรงนี้นะผม แล้วมีการถล่มของเจ้าตัว Bitcoin นั่นเองนะผม ก็คือลงมาช่วงประมาณสัก ศูนย์จุ จุดเจ็ดหก อะไรอย่างนี้นะผม แต่ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมันน่าจะลงต่อมั้งใช่ป่ะเออถ้าถ้าดูใน time frame ใหญ่ๆแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าหลุดประมาณช่วง ศูนย์จุดหกแปด เมื่อไหร่นะครับผมก็ bye bye กันเลยทีเดียว นะอันนี้ก็ต้องระวังในการลงนะครับผมแต่ว่าทีเนี้ยเออมันมันดูเหมือนแบบมันมันกำลังจะกลับตัวหรือเปล่า นะเพราะว่าไอ้เจ้าตัวดีกรีที่มันโค้งมานะผมมันเริ่มที่จะ หยุดบ้างแล้วนะครับผมถ้าเกิดว่ามันแบบ sideway แถวๆนี้ได้นะอ่าโอเครวยนั่นเองนะครับผมโอเคอะตอมนะครับผมอะตอมนี่ก็คือ มันหลุดมาแล้วนะครับผมหลุดตรงช่วงประมาณสิบเจ็ดดอลนะครับผมเนี่ยไอ้ตรงนี้ก็คือไม่ได้อ่าสิบเจ็ดดอล อ่าโอเคถามว่าโดน stop loss แล้วนะครับผมให้ทำยังไงรอนะครับผมรออาจจะมีการลงมาถึงสิบสี่ดอลนะครับผมสิบสี่ดอล แล้วก็ประมาณสิบดอลนะครับผมถ้าเป็นรับลึกๆเลยเนี่ยประมาณสิบสี่ดอลถึงสิบดอลเนี่ยสองไม้นี้ก็น่าจะมีน่าจะอยู่นะครับผมก็หลายๆเดือนเลยนะเออโอเคเรามาดู จี เอ็ม ที นะครับผมขวัญใจชาวซิ่งตอนนี้นะครับผมก็ปรากฏว่าหลุดเส้นมาเรียบร้อยนะครับผมตรงนี้นะอย่างที่ผมกล่าวไว้นะผมอันนี้ไม่มีอะไรมากนะก็ถามว่าหยุดหยุดอยู่ตรงไหนแล้วก็รอดูสัญญาณ ไอ เอส ไอ ดูนะครับผมว่าเออเนี่ยมันจะเริ่มหลุดลงมาตรงไหนแต่ว่าทีเนี้ยผมมองว่านะเดี๋ยวมันจะเด้งขึ้นเส้นก่อนนะครับผมตรงนี้แล้วก็ล่วงลงไปต่ออะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากเนาะอ่ะต่อไปลิงนะครับผมเอฟนั่นเองอ่ะลงมาถึงเส้นช่วงประมาณสีขาวแล้วนะครับผมถ้าเกิดว่าสถานการณ์อย่างเงี้ยเนี่ยมันไม่เด้งนะครับผมเนี่ยมันไม่เด้งแน่นอนดังนั้นแล้วเนี่ยไอ้ ไอ้ตามที่ผมมองไว้เนี่ยมันอาจจะแบบขึ้นมาแค่นี้แล้วก็ลงไปต่ออะไรอย่างงี้นะครับผมอันนี้อ่ะขึ้นประมาณนี้พอเนาะเออแล้วลงไปต่อ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นขาลงกันไปได้นะครับผมหรือไม่แน่ก็อันนี้อาจจะพุ่งก็ได้ไม่มีใครรู้นะครับผมแต่ว่าทีเนี้ยเจ้าตัว ไอ เอส ไอ เองเนี่ยตรงนี้นะผมนี่พันหมวกกับตรงนี้นะผมมันจะต้องลงมาชนกันก่อนนะครับผมการชนกันเนี่ยอาจจะทำให้เกิดอยู่บริเวณแถวๆนี้ก็ได้นะครับผมหรือแถวๆนี้ก็ได้นะเออแต่ C เนี่ยลงมาเส้นนี้แน่นอนนะครับผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะโอเคจบกันไปนะครับผมสำหรับในวันนี้นะผมผมแนะนำว่าช่วงนี้ใช้บอทดีกว่านะครับผมลิงก์ก็จะอยู่บนข้างบนนะข้างบนตรงนี้เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้อ่า หมุนหมุนหมุนอ่า อ่าโอเคประมาณแถวๆนี้นะผมเดี๋ยวมันจะเด้งขึ้นออกมานะตั้งแต่ต้นคลิปนะครับผมเป็นรูปตัว ไอ อ่ะนั่นเองโอเคแล้วก็อยู่ใต้ description ด้วยแล้วกันเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผมโอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะผมแล้วก็ใครที่อยากจะสนับสนุนผมนะผมก็สามารถทำได้ผ่าน membership เลยนะผมก็เอา crypto slash join นั่นเองนะครับผมโอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบายแล้วเจอกันครับขอบคุณทุกคนนะครับผม ขอได้กำไรกันด้วยนะครับสวัสดีรักทุกคนนะครับจุ๊บๆหมวก